คือผมก็ตัวผมอะไปอยู่ในที่ที่สามารถเจอเขาได้ ครับครับเพื่อทำคะแนนให้มันมากขึ้น
เออ
ครับผม
ตอนนี้มันอยู่ในระยะไหนคะตอนนี้
จากที่สัมภาษณ์วันนั้นผมว่าไปทิศทางที่บวกครับ
เออ
ระยะไหนอะผมว่าผมตอบไม่ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วผมว่าผมตอบไม่ได้ต้องให้อีกฝั่งหนึ่งตอบ แต่จากการที่เขาให้สัมภาษณ์รายการแฉวันนั้น เขาก็พูดถึงผมในแง่ดีอยู่นะ
เออ
ครับ
คิดว่าเราทำให้เขาว้าวุ่นได้ไหมตอนเนี้ย
ผม อะไรนะครับ
เราจะทำให้เขาว้าวุ่นได้ไหมตอนเนี้ย
ผมว่าได้แหละมันต้องได้บ้างแหละ
วันนั้นนั่งดูสดไหมในตอนที่เขาแบบตอบ
ครับผม วันนั้นผมดูผ่านโทรศัพท์นะน่าจะวันนั้นผมดูผ่านโทรศัพท์ผมน่าจะอยู่กองหรืออยู่ที่ไหนเนี่ยแหละครับ
อ่ะไม่งั้นตอนนั้นที่ดูเราลุ้นคำตอบไปว่ามันจะไปทิศทางไหน
ลุ้นลุ้นลุ้น
เรามีในใจมาว่ากี่ช้อย
เออ ไม่มีในใจว่ากี่ช้อยแต่ก็ลุ้นให้เป็นที่ทางบวก
อืม
แล้วมันก็บวกจริงๆ
อ่ะถ้างั้นพี่ขอฟังคำตอบก่อนไหมที่เราลุ้นที่คำตอบที่เราคิดไว้ว่ามันจะต้องมาก่อนที่เขาจะตอบคำตอบในใจเราอะ
คำไหนคำไหนเออที่
คำตอบในใจเราอันนั้นคือไม่มีเลยครับพี่คือผมไม่ได้คิดไว้ก่อนล่วงหน้าเลยว่าเขาจะพูดถึงผมยังไง
อืม
ครับแต่พอคำตอบมันออกเป็นบวกเราก็แบบโห ปลื้มปิ่ม
เออ
คำไหนคำไหนคำไหนที่เราม
คะแนนพุ่งเหรอ
<laughs> อะไรนะ
องว่ามันบวก
แบบพุ่งพลาดเลย
ถ้าตอบ
<laughs> ครับ
อ่านไหนเล่าที่คำตอบของบางคนไม่รู้คำตอบที่เขาตอบมาตอบว่าอะไร
เขาก็บอกว่าผม นิสัยดีอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มีน่าจะ แนวว่านิสัยดีทัศนคติดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับ
พฤติกรรมเวลาเราอยู่กับเขามันอะไรชัดเจนไหมแบบว่าเขาเปิดใจกับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าเขาก็คุยกับผมมากขึ้น
อืม
ครับด้วยความที่พื้นฐานเขาอะเขาเป็นคนที่ไม่ได้ friendly มากขนาดนั้นแล้วเขาเป็นคนที่ นิ่งๆเนาะนิ่งๆหน้านิ่งๆแต่การที่เขาคุยกับเราเยอะขึ้นผมว่ามันก็เป็น ในแนวทางที่จะพัฒนาไปได้มากขึ้น
อ่าไม่งั้นพี่ถามวันที่เราให้สัมภาษณ์เสร็จแล้วว่าเขามี
อ่า
feedback กลับมายังไง
วัน วันที่ผมให้สัมภาษณ์เสร็จแล้วอะครับ
อืม
เขาก็ เขาก็เดี๋ยวขอนึกก่อนนะหลายวันละ นึกนานนะ
หรือว่าเราคุยกับเขาทุกวันจนมันชินชาจนมันแบบว่า
ผม
จำไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้
ผม เขาบอกเขาก็อึ้งเหมือนกันพี่ว่าแบบเออทำไมอยู่ถึงถามขึ้นมาอะไรเงี้ยพี่ใช่ผมก็บอกว่าผมก็บอกตามความจริงเขาบอกเออก็โอเค ก็โอเคครับใช่
แต่ว่าทุกวันนี้ก็คุยทุกวัน
ทุกวันครับคุยทุกวัน
ทุกคืนได้ไหมนะทุกคืน
คุยทุกวันก็
บอกฝันดีไหม
อะไรนะครับ
บอกฝันดีไหม
ถ้าฝันดีต้องเป็นแฟนแล้วนะ
เออไม่
ไม่ต้องเป็นแฟนก็บอกฝันดีได้ไหม
ฝันดีนะคะ
อุ้ย น่ากลัว
แล้วบอกไหมมีบอกไหมมีบอกไหม
ฝันร้าย
มีครับมีบอกฝันดีครับมีก็คุยกันทุกวันครับวันหนึ่งมากกว่าหนึ่งรอบ
เป็นแชทหรือว่าเป็นโทรครับ
เป็นแชทเป็นพิมพ์คุยเป็นพิมพ์คุยครับผม
อ่า
แชมป์เป็นไงพอเราให้สัมภาษณ์ไปหลายคนรู้สึกว่าเชียร์
ครับ
อยากให้มันถึงคำว่าแฟนเร็ว
ใช่ทุกคนแบบให้กำลังใจผมนะแบบเออเชียร์เชียร์เหมาะสมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้โหรู้สึกดีนะรู้สึกดีเพราะว่าก็เขาเป็นคนที่มีสเปคค่อนข้างสูงอะ
ๆเออ เอาแสดงว่าเรารู้
รู้แต่เราก็รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
เออ
ครับผม
แสดงว่าแชมป์ไปทำการบ้านในตัวของแซมมี่มาหมดแล้ว
ครับ ก็มีคำถามครับคำถามคนรอบตัวเขาอะไรอย่างนี้ครับผม
เราคิดว่าเรา
แล้วก็มีสืบมา
เออ
ครับ
อืม
แล้วตัวเราอะคิดว่าโดนติ๊กถูกสักกี่ข้อในสเปคที่เขาเลือกไว้อะเออ
เออ
มันมีอะไรบ้างอะนอกจากเป็นคนดีละ เราจะต้องการอะไรอีก
ผมว่าทัศนคติการดูแล
อ่า อ่า
เราก็เป็นผู้ชายแมนแมนผมว่าแบบความตรงความเป็นสุภาพบุรุษเราอาจจะเข้าเป้า
เออ
เออ
take care
ครับผม ครับแล้วก็ไลฟ์สไตล์
อืม
อ่า
ครับผม
เขาดู adventure อยู่นะ
ตอนนี้เขาเป็นเจ้าของ
เออ
เป็นเจ้าของเสริมเป็น
อะไรนะ
เออ
เจ้าของร้านนะไม่คนลูกค้า
เออ
เออแต่ว่า
สายต่อ
ครับผม
ทุกอย่างก็ไปหมดเลย
มัน
แต่ตอนนี้มันติดมันตอนนี้มันติดตรงไหน
แมทกันไปหมด
ผมว่าเวลาแหละผมว่าเวลา
เออ อืมอืม
ครับผมว่าอายุประมาณนี้แล้วอ่ะมันคง ไม่ได้มีอะไรที่จะเล่นๆแป๊บๆผมเพราะฉะนั้นเวลาที่ให้กันมันสำคัญมากกว่า
โอ้ เออ
ตั้งแต่พูดไปเขามาเล่นเซิร์ฟอีกยังครับ
เขาหายไปเลยไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นพี่
เอ้า หรือว่าเรามีนัดเล่นเซิร์ฟกันอีกรอบ
ฝนมันตก
อ๋อโอเค
หิมะตก
แต่ช่วงนี้
ฝนตก
ใช่ช่วงนี้ฝนตกครับ
อ๋อก็เลยไม่ได้ไป
อ๋อ
มึงไม่ว่าง
ช่วงนี้ฝนตก
มันต้องมีกิจกรรมอื่นๆอีกไหมที่แบบว่าจะได้เจอกัน
แบบดำน้ำก็ผมอยากชวนเขาไปดำน้ำเหมือนกัน
ก็จำไม่ได้ มรสุม
แต่ช่วงนี้มรสุมเข้า
เออ
ฟ้าฝนไม่เป็นใจ
อุปสรรคเยอะนะ
เออ
ใช่ครับ
มันไม่เกี่ยวที่เราพูดไปนะไม่เกี่ยว
ไอ้เราเข้าข้างตัวเองเต็มๆเนี่ย เหมือนเรากำลังแบบอะไรไม่ตรงเป้าเข้ามาเราก็อวยตัวเองอยู่
จริงๆแชมป์คิดว่าการที่เราให้สัมภาษณ์ไปมันถ้าคนก็จะมองอีกมุมว่าเป็นการกดดันเขาหรือเปล่าว่าเขาต้องตอบรับไหมตรงนี้แชมป์กังวลตรงนี้ไหม
เออ
ผมว่าเขามีทัศนคติที่ไม่กดดันตัวเองขนาดนั้นครับ
อ่า
เขาค่อนข้างสบายครับ ครับเขาสามารถแบบผมว่าเขาโตพอที่จะมองได้ว่าอันนี้คือการบอกไปตรงๆ
อืม
ไม่ได้กดดันนะเพราะว่าคุณก็มีสิทธิ์เลือกว่าคุณจะชอบเราหรือเปล่า
ชัดเจน
อืม
ครับเขาให้เกียรติเขาเพราะเราเป็นฝ่ายที่เข้าไปจีบเขา
เออ
อย่างตอนนี้พี่ถามแชมป์ว่าแชมป์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วกับการที่เป้าหมายมีไว้พุ่งชนเนี่ย
โอ้ผมว่าเกินครึ่งนะ ผมว่าเกินครึ่งแต่ก็ไม่รู้ว่าอีกครึ่งหนึ่งอ่ะมันจะยากหรือง่ายไง
ไอ้เรื่องหน้าความ
ใช่ปะใช่ปะ
เราก็ต้องเปิดใจตัวเองเหรอ
มันครับครับครับ
เออแต่พอเราพูดไปวันนั้นมันมีไปจากผลบวกมาเรารู้สึกดีใจกับคนที่เขาเชียร์เราขนาด
ใช่ครับรู้สึกดีใจที่มีแต่คนเชียร์แล้วให้กำลังใจครับ
อืม
ครับผม
แต่ว่าสิ่งที่เรามองเขาคือมองเขาเป็นผู้หญิงในอนาคต ถึงตัดสินใจเข้าไปจีบ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
อ๋อแสดงว่าแชมป์ยืนยันวันนี้เราไม่ได้มาเล่น
เออ
เอาผมจริงจังผมจริงจัง
เออ
ผม30กว่าแล้วพี่ผม31แล้วปีนี้ครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องของการสร้างอนาคตการสร้างครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญมากในตอนนี้
เออ
หรอคือ
ครับ
อะไรเนี่ย
แสดงว่าถ้าสมมติว่ามันได้คำว่าแฟนอาจจะแบบ แต่งงานเลยอย่างเงี้ยหรอ
ผมว่ายังไม่รู้เลยอ่ะแต่ก็ต้องใช้เวลาอยากใช้เวลาให้นานให้นานหน่อย
อ่า
สำหรับแชมป์การที่เราจะมีแฟนที่จะมองถึงอนาคตเราต้องใช้เวลาอย่างไงในตัวส่วนตัวเราถ้าไม่ได้พูดถึงว่าแซมมี่เป็นโจทย์ ถ้าในอนาคตของเรา
ส่วนตัวผมว่าการเป็นลมใต้ปีกให้กันและกันครับแล้วก็เป็นพลังบวกด้านจิตใจให้กันและกันมีความเข้าใจกันผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดละ
อืมแสดงว่าตอนนี้ชีวิตถ้าพูดถึงชีวิตแชมป์คือพร้อมที่จะมีครอบครัวแล้ว ทุกอย่างพร้อมหมด
ถามว่าพร้อมไหมก็ประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่งถามว่าแต่ก็ยังไม่เต็ม100%
อืมหลายคน
เขาโดน เขาโดนหลอกโอนเรื่องกระเป๋าเราได้มีพูดคุยหรือให้กำลังใจคุณแซมมี่เขาบ้างไหม
เออ
มีครับมีก็อย่างที่บอกไปครั้งที่แล้วคือ ก็มีการช่วยเขาติดต่อทนายครับแล้วก็ติดต่อทางตำรวจผมก็มีรุ่นพี่เป็นทางตำรวจครับก็ช่วยกันครับ ตอนนี้คดีก็น่าจะคืบหน้าแล้วครับผม
อืม อืมเขาหน่อยมากไหมเพราะว่ามันค่อนข้างยอดโอน
น้อยครับ คือเขาเจอผลกระทบแบบก่อนหน้าจะโดนหลอกก็แบบมีสุนัขเขาตาย
อืม
อืม
ใช่อันนั้นก็น้อยไปแล้วแล้วก็อีกสัปดาห์ต่อมาก็มีโดนโกงเงินเพราะฉะนั้นมันก็เลยต่อกัน
อืม
ครับ
อย่างในฐานะที่เราเป็นคนคุยกับเขาเราช่วยฮิวใจเขายังไงบ้างเพราะคนคุยกันไง เออคน
คนจีบคนจีบ
จีบในฐานะว่าที่แฟนอ่ะโอเคไหม
โกสาธุ
เราฮิวใจเขายังไงบ้างหรือให้กำลังใจไงเพราะเขาต้องดิ่งมาก
ครับ ก็มี ให้กำลังใจไงบ้างก็รับฟังเขาครับแบบก็รับฟังเขาสิ่งที่เขาอยากพูดอยากระบายอยากสื่อสารออกมาประมาณนี้แล้วให้กำลังใจแล้วก็หาอะไรเขาฟังที่มันเป็นพลังบวก
อืม
ครับแล้วเราก็พูดอะไรที่เป็นเกี่ยวกับ พลังบวกให้เขาฟัง ครับ
อย่างไรคนสงสัยอยากจะเห็นรูปคู่
ครับ
มันไม่มีประกอบข่าว
อันนี้คือนี่คือตรงๆเลยว่ายังไม่มีประกอบกัน
พี่ขอพี่ เอาพี่ได้
มา
อ๋อ นั่นไงลูกกตัญญูมาแล้วลูกกตัญญู
อ่ะผมต้องขออนุญาตก่อนครับ
อ๋อแต่มันมีใช่ไหมในสต็อกการเล่นเซิร์ฟกันแบบว่า ฝึกซ้อม
ส่วนใหญ่เวลาเล่นเซิร์ฟมันจะเล่นคนเดียวไงพี่คนอีกคนนึงก็จะอยู่บนเรือใช่ไหมเล่นทีละคนทีละคน
อ่า
แต่มันก็มีการเล่นคู่เหมือนกันก็คือ แต่ก็ต้องรอเขาอนุญาตว่าเมื่อไหร่จะเขายอมให้เราเล่นคู่ได้
แสดงว่าในโทรศัพท์เราก็มีรูปในโทรศัพท์เรามีรูปใช่ไหมในแกลเลอรี่อ่ะ
ก็คือแสดงว่ามันมี
ไม่มี ต้องรอฝนหยุดก่อนแล้วไปเล่นใหม่
อ๋อการร่วมไม่ได้การ
ครับ
รอบนี้ก็จะถ่ายแบบเยอะๆเลย
ร่วมไม่ได้
รอบนี้ผมจะแบบกระโดดลงไปเล่นคู่ด้วยเลยไอ้
ซึ่ง แสดงว่าก่อนปลายปีพี่คงได้สถานะแล้ว
เออ
ครับ ผมก็ตอบไม่ได้นะ
อันนี้พี่ไม่กดดันพี่แค่ถามเผื่อ
ถ้าผม สมมติผมฝันได้ผมก็อยากให้
อ่า
มันเป็นอย่างนั้นที่เราคิดเร็วๆแหละ แต่นี่มันคือความจริง
แสดงว่าตอนที่เราคุยกับเขาเราไม่ได้กดดันเขา
<laughs> เราก็ต้องรอเขาด้วย ไม่ผมเป็นคนค่อนข้างชิลมาก
เออ
แต่ว่ามีพวกพี่นี่แหละคอยกดดัน ซึ่งผมไม่ต้องกดดันไงพวกพี่จะช่วยผมกดดันเอง
แล้วเคยถามเขาไหมว่าเฮ้ยต้องประมาณไหน เราถึงจะแบบ
เออหรือเขาวิเคราะห์ในการที่เราสัมภาษณ์ไปไหมว่าเออมัน
ขยับ มันถึงจะแบบ
หรือว่าเขาปล่อยหรือปล่อยเขาปล่อยให้แชมป์ฟรีเลย
status มันจะเลื่อน
ความรู้สึกพูดออกมาเลย
ก็พูดตามความปกติแหละครับเขาไม่ได้มาบอกว่าห้ามพูดนู่นพูดนี่ไม่ได้มาบล็อกอะไรครับ แต่เรื่องเวลาผมไม่เคยถามเลยอะเพราะผมก็กลัวอย่างนี้นะกลัวแบบจะไปกดดันเขาจะไปเร่งรัดจนเกินไปผมก็ปล่อยให้มันแบบเป็นไป ตามที่มันควรจะเป็น ครับ
แล้วแต่ว่าตอนนี้เขาก็ดูเราอยู่
ใช่เขาจับตาดูเรา แต่มันเป็นข้อดีนะที่เขาดูเราอยู่ไงเขาแสดงว่าเขาสนใจเราไง ใช่
คือหน้าสื่อ
เป็นคนเข้าข้างตัวเองนะผมอะ
หน้าสื่อเราหน้าสื่อเราพุ่งหาเขาเต็มที่แสดงว่าหลังบ้านน่าจะพุ่งกว่านี้
เออวันนี้มีแต่บวก
ครับหลังบ้านก็
หมายถึงว่าหลังไม
คือแบบ
หลังไม่ด้วย
ค์ เราก็แบบว่าเอ้ยสวัสดีตอนเช้า
เออ อ่า
พูดได้ก่อน
ครับ
กูดไนท์เออเล็ก
นอน
ก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆเพราะช่วงนี้ก็ผมก็ไม่ค่อยว่างด้วยละครก็เร่งถ่ายครับ
เออ
ครับใกล้ใกล้ใกล้ปิดกล้องแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่
แสดงว่าถ้าผ่านหน้ามรสุมไปแล้วรับรองเจอแน่
ยืนยันว่าแซมมี่ยังมาเล่นเถอะ
หลังจากนี้เหรอ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ถ้าเกิดเขาหยุดเล่นไม่ต้องโทษผมนะ ห้ามโทษผมนะ
อ่า
อาจจะติดธุระ
เออตอนนี้มันมรสุม
ครับผม
เอ
ใช่ใช่ช่วงนี้ฝน
อ
อยากฝากบอกอะไรเขาไหม
เข้าเยอะ
ผ่านสื่ออยากฝากบอกอะไรเขาไหมหลายคนแบบดูอยู่
ครับ เออ
ลุ้นลุ้น
ครับก็ ฝากบอกว่าอะไรเดียว
เออฝากบอกว่าอะไร
ฝากบอกว่า
เออ
ช่วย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 ผมเชียร์ต่อไปนะครับผมแฟนคลับทุกท่านนะครับ
เออ
ครับส่วนแซมมี่ก็ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับ
ให้แฟนเชียร์ด้วย
<laughs> ช่วยเชียร์ผมด้วยนะ
เออ
ครับผมช่วยเชียร์ผมให้แสงออกทุกที
ขอบคุณครับโอเคครับ
ครับ
มึงไม่ใช่แซมมี่ค่ะ
เขา
อุ้ยอุ้ย
เออ
แรงมากสิงโตมาเนี่ย
ครับผม
มาหลังจะเอาหมดทุกอย่างเลย
ไม่ได้อะไร
แชมป์ขยับพี่หน่อยลูก อันนี้กล้องป้าเก๋ค่ะลูกกตัญญู
โอเค
ป้าเก๋ลูกกตัญญูแม่ลงมาลูกกตัญญูมา
แซมมี่ แซมมี่ เรียกคิว
อาแชมป์พี่แต่ไหม พี่แชมป์ตรงนี้ค่ะ
มองไป
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ใส่ตา
แป๊บนึงค่ะไม่ใช่แม่ทบเจริญทำสายตาทำอะไรคะ
เขาใส่แว่นสายตาด้วยหรอ
อาแชมป์มีข่าวหนึ่งที่ได้เพิ่งได้รับลูกกตัญญูคุณแม่มาแล้ว
ครับ ครับภาพคู่ครับไม่แต่ผมยังไม่สัมภาษณ์เรื่องงานวันนี้เลยนะพี่เก๋บอก พี่เก๋บอกว่าอย่าลืมพูดเรื่องงานนะลูก
ชวนชวนแซม
พูดเลยยัง
ยังเลย
มี่มาวิ่งไหมชวนแซมมี่มาวิ่งไหม
เออชวนไหมอ่ะงานนี้
บอกพี่ก้องบอกพี่ก้อง
ยังไงอ่ะ
ต้องแล้วล่ะ
เออชวนมาวิ่งไหมเพราะเขาเป็นคนเอา
ครับ วันที่24พฤศจิกายนนี้นะครับผม
เออ
ครับอยากชวนมาวิ่งนะครับผม
หมายถึงชวนใคร
ครับชวนคุณแซมมี่เคาวเวลล์ครับผม
ทำไมเขาวิ่งได้มา skill เขาหรือ step เขาวิ่งได้ไหมคุณแซมมี่
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับแต่ผมเป็นนักกีฬาผมก็สอนได้นะครับ
เออลองเอาชวนมาชวน
แต่ถามว่าผมวิ่งเป็นไหม
อ่ะเราวิ่งเป็นไหมเราวิ่งเป็นไหม
ก็พอได้ครับพอได้พอได้
อยู่ดีก็วิ่งได้เลยเนอะเมื่อกี้บอกว่า
วิ่งได้ครับเพราะว่าตอนเด็กๆก็ชอบวิ่งราวอยู่
ก็เลยอยากให้คุณแซมมี่มาวิ่งในงานบุญกับเราด้วย
ครับผมมาร่วมทำบุญกันครับ
อาย้ำอีกทีวันไหนนะครับ
วันที่24พฤศจิกายนนี้ครับผม
ก็คุณแซมมี่เตรียมใจมาเดี๋ยวเราเตรียมชุดกับไอ้นี่ไว้ให้
ครับพี่เก๋ครับเตรียมชุดไว้ด้วย
ร้องไห้อีกแล้วว่าร้องไห้
ครับเดี๋ยวให้คุณแม่เตรียมชุดไว้ให้
เดี๋ยวคุณแม่เดี๋ยว
ครับ
อันนี้เจอต่อค่ะ